ทั้งตัวผมและครอบครัวเราเป็นหมอกันทุกคน ส่วนน้องคนเล็กก็เป็นเด็กเรียนดี อนาคตเขาก็น่าจะเป็นหมอเหมือนกับเรา ผมคอยเฝ้ามอง คอยดูแลเขามาตลอด คอยรับรู้ทุกความปรารถนาในตัวของเขา ผมได้เห็นความอัจฉริยะและความทุ่มเท และเขาก็ดูตั้งใจจะเป็นหมอที่ดี
วิน เป็นอะไรเหรอ
วินเป็นไร
พ่อครับ แม่ครับ ผมสอบหมอได้แล้วนะครับ
อ่าวิเศษมากเลยนี่
ผมไม่ได้แปลกใจเลยสักนิด เพราะผมรับรู้ตลอดมา ว่าแท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร และผมจะทำให้เป็นจริงให้ได้
เป็นอะไรหรือเปล่าวิน
ไม่เป็นไรครับพี่
เอาน่า พี่รู้นะว่าวินน่ะต้องการอะไรในชีวิต
เฮ้ย สมัครให้ผมตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
สักพักหนึ่งแล้ว
เฮ้ย ขอบคุณมากเลยพี่
ไม่เป็นไร ยินดีด้วยนะ
ความมุ่งมั่นที่จะทำทุกอย่างเพื่อใครสักคน ได้สัมผัสกับความปรารถนาที่แท้จริงของชีวิต นั่นแหละคือแรงบันดาลใจที่ทรงพลังที่สุด